Revo นะครับของบกครับเบรกแล้วมีการสั่นนะครับนี่คือการเจียจานเรียกว่าเจียประชิดนะครับ เจียประชิดคืออะไรนะครับเดี๋ยวถามเจ้าของนะครับสำนักเลยดีกว่านะครับ เฮียมิตร mit ไทยจังหวัดลำปางครับ เบรกแล้วมีการสั่นนะครับ เอานะครับเราเจอเฮียมิตรนะครับ mit พอดีครับเฮียมิตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียมิตร จานคด
สวัสดีนะ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าเข้าไปคุยกันนั่งนั่งคุยครับเฮียมิตรครับ เจียจานเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่เรามาคุยถึงเจียจานเฮียมิตร จานมันเป็นอะไรครับเบรกแล้วมันสั่น
จานเนี่ยมันจะมี จานเนี่ยมันจะ เบี้ยวข้างนะฮะนิดหนึ่ง
สาเหตุที่มันเบี้ยวเพราะอะไรครับซื้อมาแรกๆมันก็ตรงถูกต้องไหมครับ
ก็อาจจะเนื่องจากการใช้งานนะครับก็
อ่า การใช้งาน
ครับ
โดนน้ำ
โดนน้ำหรือหรือแบบมีจุดหนึ่งที่แบบ
นะครับ
คนเราคิดไม่ถึงเลยคือล้างรถแล้วก็จอดแล้วก็ไม่ได้ไปวิ่ง
อ่าใช่ผมเนี่ยแหละตัวผมเนี่ยแหละ <laughs> ล้างรถอยู่ที่โรงรถเลยแล้วก็ทิ้งไว้สองอาทิตย์
ครับ
ล่าสุดนี่ ออกตัวไม่ได้เลยเฮียมิตรต้องออกได้เกียร์โล
ครับ
มันดังลั่นจนพังแล้วนะครับ
มันมันถ้าเบรกมันไปดูดดูดติดจานเอาไว้นะ
อ๋ออ้าวเราดึงเบรกมือเราไม่ได้ใช้ที่เบรกหลังเหรอครับ
อ๋อใช่ใช่เบรกหลัง
เบรกหลังและอันหน้านี่คือเรา
หน้าหน้าก็มีติดติดเนี่ยแต่ติดไม่มาก
อ๋อนะอ่าติดไม่มากมันดูดกันใช่ไหมครับน้ำที่มันเข้าไป
อ่ามันดูด ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้ไหนๆมันก็สั่นละเราก็มาเจียจานนี่เขาเรียกเจียจาน
อ่าอันนี้เรียกเกียร์แบบประชิดไม่ต้องถอด
ครับ
อ่า เครื่องตัวเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องของอเมริกาแล้วก็ยี่ห้อโฟกัสเขาจะ
ครับ
set set ตัวเครื่องให้เข้ากับจาน
ปกติแล้วการเจียจานเนี่ยผมเห็นแบบทั่วๆไปก็คือถอดจานเราจะถอดจานแล้วไปตั้งที่เครื่องเอาจานไปเจีย
ครับ
อ่ะอย่างนั้นนี่เรียกไปแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหม
คือมันมีเจียร์แบบสองอย่างก็คือ เจียร์แบบเครื่องแท่นก็ต้องถอดไปเจียร์
เครื่องแท่นก็คือถอดไปเจีย
แต่นี่เจียร์ประชิดก็เจียร์ตรงนี้เลย
อ๋อ
เจียร์ที่เดิมเลย
ถ้าถ้าเป็นแบบแท่นนี้ต้องเสียเวลาถอดละ
ครับใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับอันนี้เจียที่เขาเรียกเจียประชิด
ครับ
เจียประชิดมีอีกกี่แบบไหมครับต้องซื้อตัวเครื่องแบบนี้มาเลยเหรอครับ
อันนี้เป็นเครื่องของอเมริกาก็เครื่องมันมีหลายหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่า
ครับ
เออ ผมใช้งานมาผมผมความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์ผมได้ในการแก้ปัญหาลูกค้าผมก็เลือกยี่ห้อโฟกัส
ครับ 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 ค่ะ อ่าคราวนี้แล้วความแม่นในการเจียมันจะตรงเหมือนกับพวกเครื่องถอดมา ถอดมาเจียไหมครับบางคนก็บอกว่าเจียประชิดดีกว่า
อันนี้ดีกว่าครับ
ดีกว่า
ดีกว่าเพราะมัน setting ที่ดุมเลย
อ๋อนะครับ
เอ่อ ถ้า
เราก็คืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องหยุดแล้วเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับมันจะมีการเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ใช่
ใส่ที่ดุมอันนี้นี่นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับถ้าเสร็จแล้วเป็นไงฮะมันก็จะไม่มีเสียงเสียดสีละ
ก็ เขาก็
เราจะเจียได้กี่ครั้งอะเฮีย มันก็จะเริ่มบางป่ะ
จะเอากระดาษทรายรูปที่ที่เหล็กมันด้วยครับไม่งั้นมันมันจะเดี๋ยวจะให้ให้ทำ
ครับ อ๋อ
ก็จะเอากระดาษทรายรูปที่ขี้เหล็กเพราะว่ามันจะมี
ครับ
ไอ้ ลองลองหยุดมาดิ ลองหยุดมาดิเดี๋ยวผมจะคอยดูเบาๆนี่เหล็กถ้าเราเราไม่เป่าลมไม่อะไรนะเหล็กพวกนี้มันเป็นมันจะสูถูก็เป็นก้อนไปติดไปติดตรงนี้เลยนะ
อ๋อมีขี้เหล็กอยู่ครับผมครับ ครับผม อ่ะอันนี้ก็คือเจียแล้วแล้วเราจะเจียได้กี่ครั้งไงเฮีย
นะ ก็มันจริงมันจะมีเราต้องวัดตรงนี้มันมีค่าสเปคบอกมันนะ
ครับเมื่อกี้นี่เอาออกไปประมาณเฉลี่ยประมาณกี่มิล
น่าจะสักไม่ถึงมิลนะนะ
ไม่ถึงมิล
ไม่ถึงมิล นี่พอมันจะมีสเปคของจริงๆในในนี้มันจะมีจานในนี้มันจะมีบอกนะว่า
ครับ ครับ
แม็กกับมิลเท่าไหร่มันเขียนติดตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดิ
อ๋อครับครับก็คือเราเราต้องไม่เกินค่าของมันนะครับนี่ฮะเจียออกมาแล้วก็จะเนียนเลยเสมอกันนะครับ ของเดิมเนี่ยเป็นร่องโอ้โหมันเป็นร่องนี่พูดตรงๆหลายอย่างเลยนะครับที่สั่นพูดตรงๆนะ ก่อนหน้านั้นก็ไปไปลุยน้ำที่ประดังเบซาสงขลามานะครับ ไปเจอทรายใต้น้ำนะครับผ้าเบรกกระจุยไปแล้วหนึ่งชุดเปลี่ยนมาใหม่ๆพังเลยนะฮะ เพราะเม็ดทรายไปติดตรงร่องไปติดตรงร่องเสร็จหนีบเข้ากับตัวผ้าเบรก คูดเป็นเส้นเลยของเดิมเดี๋ยวไปดูข้างนู้นข้างนู้นยังไม่เจียเนาะอ่าเดี๋ยวจะดูนะครับ ข้างนู้นนะครับเป็นเส้นเลยนะฮะ เรียกว่าผ่านมาหลายศึกนะครับ พูดตรงๆก็คือน่าจะเป็นทรายนั่นแหละนะครับที่ไปลุยๆมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแดน ทรายชายหาดทราย ประดังเบซาทรายหาดสงขลา นะครับทรายแม่น้ำร้อยสายนะครับ ทรายที่ไหนอีกนะครับศพเมยนะฮะพวกนี้แหละครับทรายทั้งนั้นนะทรายเข้าไปเนี่ยจริงๆจบขึ้นจากทรายต้องล้างเลยนะฮะ ถ้าล้างได้ถอดได้จะดีนะครับนี่ฮะออกเป็นกองเลยครับ สิ่งที่เจียไป อันนี้แหละครับเรายึดกับตรงนี้ อ๋อนี่นะฮะ เราก็จะเอาเขาก็จะเอาเครื่องไอ้ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับเพื่อกะระยะให้แม่นนะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนทำใหม่ๆเลยครับ อ่าเฮียมิตรเฮียมิตรมาดูวิเคราะห์หน่อยนี่ตรงนี้รูปมานี่ คลื่น อันนี้เส้นนี้เกิดจากอะไรครับนี่เส้นนี้ลึกมากเลยเหมือนกับเป็นเส้นเห็นชัดเลยครับ
ประกองเนื้อผ้าเบรกอ่ะมันมันแข็งเป็นที่เป็นที่ มันไม่เนียน
อ๋อ ครับผม
เนื้อผ้าเบรกมันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอาเดี๋ยวถ้าถอดผ้าเบรกมาจะเห็นตรงผ้าเบรกมันจะนูน
ครับผม ครับ โอ้แต่เราไม่รู้ผ้าเบรกชุดไหนอะผมว่าบางทีก็หลายสหผ้าเบรกเหมือนกัน นะเมื่อก่อนนี่คืองี้มาลงโดน ไปลงทรายที่ประดังเบซารถผมจมข้างข้างเนี้ยนะครับทรายเป็นเม็ดเนี่ยเข้าไป
ครับ ครับ
ฝังตรงนี้ ผ้าเบรกแหลกเลยนะ
ครับอืม
คือผมประมาทขึ้นจากทรายแล้วสงขลาแล้วไม่ได้ออกเช็คขับขึ้นเชียงใหม่เลย
ก็เป็นไปได้น่าจะเป็นรอยจากการ
ขึ้น ขึ้นมาดัมเบรกข้างหลังบันไลเลยครับบันไลตรงไหน ลึกเป็นรูปมือเสือเลยดัมเบรกนี่ดัมเบรกข้างหลังผมก็เจียไปแล้วนะ แต่ว่าข้างหน้านี้เพิ่งเจียครั้งแรกครับ อันนี้ช่างก็จะจัดการนะครับเจียจานด้านขวาอีกนะครับเจียซ้ายก็ต้องเจียขวานะครับ ช่างจัดการรื้อนะครับ เบรกออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงคาลิปเปอร์เบรกนี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องใส่นะครับอุปกรณ์ เจียประชิดเข้าไป นะฮะ รถยนต์เรื่องช่วงล่างนะครับ เป็นไปตามกาลเวลาครับลุยมาก ต้องดูแลมากนะครับดูแลทั้งลูกหมากดูแลทั้ง บูชยางหูแหนบโอ้เยอะนะครับด้านหน้าก็ต้องเรื่องเบรกนะครับยิ่งเกียร์อัตโนมัติด้วย นะครับขึ้นเขาไม่กลัวแรงเพียบนะครับลงเขา โดยบุคลิกลงเร็ว นะครับลงเร็วไม่เหมือนเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาจะลงเขาช้ากว่าช่างก็จะสวมอุปกรณ์เข้าไป นะครับ นี่เรียกว่าอะไรครับช่าง หน้าแปลนที่จะยึดกับไอตัวเจียประชิดนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะ เรียบสนิท งานมาที่ mit ไทยเฮียมิตรจังหวัดลำปางครับ มาที่นี่บกมา service หลายอย่างครับแต่คลิปนี้เป็นคลิป ที่เกี่ยวกับ เรื่อง เจียจานนะครับ มาตั้งแต่เช้าแล้วครับมาทำเกี่ยวกับพวก เปลี่ยนลูกมงลูกหมากนะครับตั้งศูนย์ อ่ะ ช่างก็จัดการนะครับจะเอาเครื่องเจียประชิด เข้าไปครับ อ่าตรงนี้ใช่ใช่รูปแล้วมันนูนออกมาเอ๊ะทำไมมันนูนออกมาได้ครับ มันนูนเพราะตรงนี้มันมันหายไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ย มันเข้าไปเนี่ย มัน
อ๋อ
เหมือนกับขี้เหล็กหรือหินเข้าไปอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผมอืม
พอปุ๊บตรงนี้มันเป็นร่องมันก็ร่องมันก็เป็นร่องตามผ้าเบรกนะ
ครับอืมอืม
แต่เป็นทั้ง
ถ้าเบรกแล้วมีความรู้สึกว่าสั่นนะครับแล้วก็จานไม่ เริ่มกินไม่เสมอไม่เรียบแล้วนะครับยังไงก็ต้องหมั่นเปิดมา ล้างมาดูนะครับอาจจะมีเม็ดทรายขวางอยู่นะครับตรงร่อง อ่าตอนนี้ช่างก็กำลังตั้งระยะนะครับแล้วก็จะเจีย อ่า ตอนนี้ก็กำลังจัดการเจียนะครับจะเห็นนะครับเส้นตรงนี้นะครับ นี่เป็นเส้นที่ขูดออกนะครับพูดง่ายตรงไหนนะเราต้องเจียลึกขนาดไหนมันขึ้นอยู่กับว่า ส่วนที่นูน สูงต่ำไม่เท่ากันนะต้องทำไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าไม่งั้นมีผลเบรกและสั่นนะครับเบรกและสั่น เอาพูดกันตรงๆจานนี้นะครับ ใช้ใช้ไป สองปีสามปีอาจจะต้องได้เปลี่ยนจานนะครับมันขึ้นอยู่กับคุณลุยขนาดไหนนะครับถ้าโฟวินคุณลุยเยอะแช่น้ำเยอะ เล่นโคลนเยอะเล่นทรายเยอะพวกนี้ก็อาจจะแช่เข้าไปถ้าคุณมีเวลาขึ้นขึ้นออกจากออกจากป่าปุ๊บล้างเลยมันก็เป็นไปได้ยากเนาะ นะครับมันต้องออกจากป่าปุ๊บถอดเลยอย่างเงี้ยมันก็ โอ้มีชั่วโมงอะนะครับยกเว้นคุณจะ ออกจากป่าปุ๊บคุณเข้า คาแคร์อัดก่อนแต่ก็ยากอยู่เพราะมันผ้าเบรกมันอยู่ในผ้าเบรกนะครับหนีบหนีบ นะครับเจียแล้วมันก็หน้ามันก็จะทุกที่ถูกเจียก็จะออกไปนะครับก็เหลือส่วนนี้ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้นี่เรียบแล้ว แต่ตรงนี้นี่เครื่องเจียเจียไม่ได้แล้วเพราะอะไรครับตรงนี้มันยุบเข้าไปอีกนะครับมันลึกกว่าเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นต้องเจียเข้าไปอีกนะครับ ช่างก็จะตั้งนะครับ อ๋อ เสร็จแล้วก็มาเริ่มต้นนะเจียขอบออกก่อนนะครับเจียขอบเสร็จเรียบร้อย นะครับก็เดินเข้าไปข้างในใหม่แล้วเดี๋ยวเจียออกมาข้างนอกนะครับให้มันเป็น สีเดียวกันหมดนะครับตรงนี้ยังไม่ได้เจียนะครับที่เงาเงาเนี่ยครับ การเจียจานก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับงานก็จะออกมาเนียนนะครับเรียบนะอันนี้ต้องดูแลมันดีๆนะครับ พูดง่ายๆนะครับถ้าคุณหลังลุยเสร็จเนี่ยคุณล้างได้เนี่ยแต่บางทีผมลุยไกลไงผมไม่ได้ลุยในเชียงใหม่อย่างเดียวนะครับบางทีไปไกล ไม่มีเวลาถอดมาในโอ้สงขลาอย่างเงี้ยนะครับ ราชบุรีอย่างเงี้ยนะครับกลับเชียงใหม่บางทีก็เคยมาทำอ่ะมันเละมาแล้วนะครับ ก็ต้องดูแลกันดีๆนะครับตรงนี้พวกจานเบรก มารับบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ mit Thai นะครับร้านใหม่นะครับของเฮียมิตรนะครับถ้าสาขานะครับอยู่ใจกลางเมืองก็จะชื่อ นะครับมิตรไทยสาขานี้นะครับก็อยู่บนถนนแยกปากขามไปทางศาลากลางนะครับ อันนี้ถนนเข้าเมืองนะก็จะชื่อ mit Thai ลองพิมพ์คำนี้นะครับที่ Google ก็ได้นะครับผม ได้รับการบริการนะครับ อย่างเป็นมิตรจริงๆนะครับพร้อมกับประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญ สามสิบ กว่าปีนะครับของเฮียมิตร
สนับสนุนโดย mit ไทยลำปาง ตั้งศูนย์ขั้นเทพ รับแก้ปัญหารถดีดเด้ง เขย่งมุมทแยง พวงมาลัยสั่น ปัญหาช่วงล่างที่ไม่จบ ต้องที่ mit ไทยลำปาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เก้า โดยเฮียมิตร ประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี